Up for weight loss and body composition changes.
เรามีงานวิจัยทางคลินิกแบบสุ่มในมนุษย์ ระยะเวลา 12 สัปดาห์จำนวน 2 งานวิจัย มาดูผลลัพธ์ที่น่าทึ่งที่ได้จากงานวิจัยเหล่านี้กันนะคะ เราเลือกใช้ระยะเวลา 12 สัปดาห์สำหรับงานวิจัยทั้งสองของเรา เพราะเราต้องการให้แน่ใจว่าผู้เข้าร่วมมีเวลาเพียงพอที่ร่างกายจะปรับตัวและเพิ่มประสิทธิภาพของการผลิต GLP-1 เราทราบดีว่าจะต้องใช้เวลาในการปรับสภาพแวดล้อมในลำไส้และปรับสมดุลฮอร์โมนที่จำเป็นทั้งหมด เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการลดน้ำหนักและการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบของร่างกาย
For the first study, we looked at 60 participants and split them into three groups: a control group that didn't receive product or diet and exercise guidance, and two groups that used the MindBody GLP-1 system, one with diet and exercise guidelines and one without any guidelines. At the end of that study, we didn't see any key differences in biometrics between the groups that took MB, so their data was combined.
สำหรับงานวิจัยแรกเรามีผู้เข้าร่วม 60 คน และแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มควบคุมที่ไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์หรือคำแนะนำด้านอาหารและการออกกำลังกาย และอีก 2 กลุ่มที่เหลือใช้ผลิตภัณฑ์ MB Set โดยกลุ่มหนึ่งมีคำแนะนำด้านอาหารและการออกกำลังกาย อีกกลุ่มหนึ่งไม่มีคำแนะนำใดๆ เมื่อสิ้นสุดงานวิจัยนั้นเราพบว่าไม่มีความแตกต่างในข้อมูลระหว่างกลุ่มที่ใช้ MB Set ดังนั้นข้อมูลของพวกเขาจึงถูกนำมารวมกัน
We expected similar results for the second study and wanted to strengthen the data by having everyone on MB use it the same way. So, in our second 12-week clinical, we increased to 80 people and split them into only two groups, one for the control and a second one where everyone took the products as directed. Before both studies started, and then at every 4 weeks, we tracked a variety of biometric parameters like weight, body fat percentage, visceral fat mass, and skeletal muscle percentage. We also analyzed blood samples for GLP-1 concentrations. In the second study, we also looked at MB's impact on other hunger hormones like GIP, which is made in the gut after food intake to regulate blood sugar and fat metabolism. Participants also filled out subjective questionnaires and had before and after photos taken.
เราคาดหวังผลลัพธ์ที่คล้ายกันสำหรับงานวิจัยครั้งที่ 2 และต้องการเสริมความแข็งแกร่งของข้อมูลโดยให้ทุกคนที่ใช้ MB Set ใช้ด้วยวิธีการแบบเดียวกัน ดังนั้นในงานวิจัยทางคลินิก 12 สัปดาห์ครั้งที่ 2 เราได้เพิ่มจำนวนผู้เข้าร่วมเป็น 80 คน และแบ่งออกเป็นเพียง 2 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 สำหรับควบคุม และกลุ่มที่ 2 ทุกคนใช้ผลิตภัณฑ์ตามที่กำหนด ก่อนเริ่มงานวิจัยทั้ง 2 ครั้ง และทุกๆ 4 สัปดาห์ เราได้ติดตามตัวชี้วัดไบโอเมตริกต่างๆ เช่น น้ำหนัก เปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกาย มวลไขมันในช่องท้อง และเปอร์เซ็นต์กล้ามเนื้อโครงร่าง เรายังวิเคราะห์ตัวอย่างเลือดสำหรับความเข้มข้นของ GLP-1 ในงานวิจัยครั้งที่ 2 เรายังได้ดูผลกระทบของ MB Set ต่อฮอร์โมนความหิวอื่นๆ เช่น GIP ซึ่งผลิตในลำไส้หลังจากการรับประทานอาหาร เพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและการเผาผลาญไขมัน ผู้เข้าร่วมยังได้กรอกแบบสอบถามส่วนตัว และภาพถ่ายก่อนและหลัง
In the research world, some estimates say that less than half of the attempts to reproduce results of a first study are successful. This is why we were so excited that we had very similar results with our second study on MB. At week 12 of study 1, participants lost an average of 11 pounds, with some losing up to 25 pounds. And in study 2, it was an average of 10.5 pounds and up to 24.2 pounds in 12 weeks.
ในโลกของการวิจัย ผู้ทำวิจัยจำนวนหนึ่งกล่าวว่า มีการทำวิจัยซ้ำเพื่อให้ได้ผลลัพธ์เหมือนงานวิจัยครั้งแรก ได้ผลไม่ถึงครึ่งหนึ่ง นี่คือเหตุผลที่เราตื่นเต้นมาก ที่เราได้ผลลัพธ์คล้ายกันมากกับงานวิจัยในครั้งที่ 2 เกี่ยวกับ MB Set ณ สัปดาห์ที่ 12 ของงานวิจัยที่ 1 ผู้เข้าร่วมลดน้ำหนักเฉลี่ย 11 ปอนด์ โดยบางคนลดได้ถึง 25 ปอนด์ และงานวิจัยที่ 2 น้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ 10 ปอนด์ครึ่ง และลดได้สูงสุด 24.2 ปอนด์ใน 12 สัปดาห์
Of those people who lost weight, none of them lost any skeletal muscle percentage in either study. And most had improvements in body composition, including decreases in body fat, subcutaneous fat, and visceral fat percentages. When averaged together, we can confidently say the research shows taking MB along with making simple lifestyle changes for 12 weeks works. It can result in losing around 11 pounds on average, losing 9% body fat, and up to 23.5% of visceral fat, maintaining 100% of muscle, and even gaining 6% more muscle. Replacing fat with muscle is always <laughs> going to result in a healthier body composition.
ในบรรดาผู้ที่ลดน้ำหนักไม่มีใครสูญเสียเปอร์เซ็นต์ของกล้ามเนื้อโครงร่างในงานวิจัยทั้งสองอย่างเลย และส่วนใหญ่มีการปรับปรุงองค์ประกอบของร่างกาย รวมถึงการลดลงของเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกาย ไขมันใต้ผิวหนัง และไขมันช่องท้อง เมื่อเฉลี่ยรวมกัน เราสามารถพูดได้อย่างมั่นใจว่างานวิจัยแสดงให้เห็นว่าการใช้ MB Set ควบคู่กับการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตที่เรียบง่ายเป็นเวลา 12 สัปดาห์ได้ผล สามารถส่งผลให้น้ำหนักลดลงเฉลี่ยประมาณ 11 ปอนด์ ลดไขมันในร่างกาย 9% และลดไขมันในช่องท้องสูงสุด 3.5% รักษา 100% ของกล้ามเนื้อ และแม้กระทั่งเพิ่มกล้ามเนื้อได้ 6% การแทนที่ไขมันด้วยกล้ามเนื้อจะส่งผลให้องค์ประกอบของร่างกายมีสุขภาพดีขึ้น
That's not all we looked at, though. In addition to the measurable biometric changes replicated in both studies, participants also reported significant improvements in multiple areas, including food cravings, sugar cravings, portion sizes, and their relationship with food. We dug into cravings a bit more in our second study, and beyond sugar and food, participants also had fewer cravings for salt, soda, and fast food.
นั่นไม่ใช่ทั้งหมดที่เราดู นอกเหนือจากการเปลี่ยนแปลงทางตัวชี้วัด ซึ่งมีการทำซ้ำในงานวิจัยทั้งสองครั้ง ผู้เข้าร่วมยังมีรายงานการปรับปรุงที่สำคัญในหลายด้าน รวมถึงความอยากอาหาร ความอยากน้ำตาล สัดส่วน และความสัมพันธ์กับอาหาร เราได้เจาะลึกถึงความอยากอาหารมากขึ้นในงานวิจัยครั้งที่ 2 และนอกเหนือจากน้ำตาลและอาหาร ผู้เข้าร่วมยังมีความอยากเกลือ โซดา และอาหารจานด่วนลดลงอีกด้วย
All of those results were pretty incredible on their own, but to us, the most impressive measurement was what we saw in the blood. When we combined the data from both studies and looked at fasting GLP-1 levels for everyone using the MindBody GLP-1 system, there was an average increase in the blood GLP-1 hormone of 249% at 12 weeks. In other words, GLP-1 levels more than doubled from baseline. GIP, the other hunger hormone we evaluated, also increased by 140%. So we know it's there helping GLP-1 do its job to help reduce appetite even better.
ผลลัพธ์ทั้งหมดเหล่านี้ก็น่าทึ่งในตัวเอง แต่สำหรับเรา การวัดผลที่น่าประทับใจที่สุดคือสิ่งที่เราเห็นในเลือด เมื่อเรานำข้อมูลจากการศึกษาทั้งสองมารวมกัน และดูระดับของ GLP-1 ในขณะอดอาหารสำหรับทุกคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ MB Set พบว่ามีการเพิ่มขึ้นเฉลี่ยของฮอร์โมน GLP-1 ในเลือด 249% ที่ 12 สัปดาห์ กล่าวอีกนัยหนึ่งว่า ระดับ GLP-1 เพิ่มขึ้นมากกว่า 2 เท่าจากค่าเริ่มต้น GIP ซึ่งเป็นฮอร์โมนความหิวอีกตัวที่เราประเมิน ก็เพิ่มขึ้น 140% เช่นกัน ดังนั้นเรารู้ว่ามันช่วยให้ GLP-1 ทำหน้าที่ลดความอยากอาหารได้ดียิ่งขึ้น
Taken together, our 12-week studies show what happens when your body is fully activated and able to optimize GLP-1. On the outside, you can see physical changes like improvements in body composition and weight loss. And on the inside, you'll have less food noise, hunger, and cravings. Remember, these are averages and everyone is different. But based on these clinical results, you can feel confident that the MindBody GLP-1 system is a perfect complement for any healthy lifestyle changes you want to make.
สรุปแล้วงานวิจัย 12 สัปดาห์ของเราแสดงให้เห็นถึงสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อร่างกายของคุณได้รับการ activate อย่างเต็มที่ และสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของ GLP-1 ได้ ด้านภายนอกคุณสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เช่นการปรับปรุงองค์ประกอบของร่างกาย และการลดน้ำหนัก ส่วนภายใน ความรู้สึกอยากอาหาร เสียงในหัวเกี่ยวกับอาหาร และความอยากอาหารลดลง โปรดจำไว้ว่านี่เป็นค่าเฉลี่ยและทุกคนแตกต่างกัน แต่จากผลการวิจัยทางคลินิกเหล่านี้ คุณสามารถมั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์ MB Set เป็นส่วนเสริมที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตที่มีสุขภาพที่ดีที่คุณต้องการทำ
We have two 12-week randomized human clinical studies to prove it. Let's take a closer look at the incredible results that came from them. We chose a 12-week duration for both of our studies because we wanted to ensure participants had enough time for their bodies to adjust and then optimize GLP-1 production. We knew it would take time to reset their gut environment and rebalance all the necessary hormones to set them up for weight loss and body composition changes.
เรามีงานวิจัยทางคลินิกแบบสุ่มในมนุษย์ ระยะเวลา 12 สัปดาห์ จำนวน 2 งานวิจัย มาดูผลลัพธ์ที่น่าทึ่งที่ได้จากงานวิจัยเหล่านี้กันนะคะ เราเลือกใช้ระยะเวลา 12 สัปดาห์สำหรับงานวิจัยทั้งสองของเรา เพราะเราต้องการให้แน่ใจว่าผู้เข้าร่วมมีเวลาเพียงพอที่ร่างกายจะปรับตัวและเพิ่มประสิทธิภาพของการผลิต GLP-1 เราทราบดีว่าจะต้องใช้เวลาในการปรับสภาพแวดล้อมในลำไส้และปรับสมดุลฮอร์โมนที่จำเป็นทั้งหมด เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการลดน้ำหนักและการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบของร่างกาย
For the first study, we looked at 60 participants and split them into three groups: a control group that didn't receive product or diet and exercise guidance, and two groups that used the MindBody GLP-1 system, one with diet and exercise guidelines and one without any guidelines. At the end of that study, we didn't see any key differences in biometrics between the groups that took MB, so their data was combined.
สำหรับงานวิจัยแรกเรามีผู้เข้าร่วม 60 คน และแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มควบคุมที่ไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์หรือคำแนะนำด้านอาหารและการออกกำลังกาย และอีก 2 กลุ่มที่เหลือใช้ผลิตภัณฑ์ MB Set โดยกลุ่มหนึ่งมีคำแนะนำด้านอาหารและการออกกำลังกาย อีกกลุ่มหนึ่งไม่มีคำแนะนำใดๆ เมื่อสิ้นสุดงานวิจัยนั้นเราพบว่าไม่มีความแตกต่างในข้อมูลระหว่างกลุ่มที่ใช้ MB Set ดังนั้นข้อมูลของพวกเขาจึงถูกนำมารวมกัน
We expected similar results for the second study and wanted to strengthen the data by having everyone on MB use it the same way. So, in our second 12-week clinical, we increased to 80 people and split them into only two groups, one for the control and a second one where everyone took the products as directed. Before both studies started and then at every 4 weeks, we tracked a variety of biometric parameters like weight, body fat percentage, visceral fat mass, and skeletal muscle percentage. We also analyzed blood samples for GLP-1 concentrations. In the second study, we also looked at MB's impact on other hunger hormones like GIP, which is made in the gut after food intake to regulate blood sugar and fat metabolism. Participants also filled out subjective questionnaires and had before and after photos taken.
เราคาดหวังผลลัพธ์ที่คล้ายกันสำหรับงานวิจัยครั้งที่ 2 และต้องการเสริมความแข็งแกร่งของข้อมูลโดยให้ทุกคนที่ใช้ MB Set ใช้ด้วยวิธีการแบบเดียวกัน ดังนั้นในงานวิจัยทางคลินิก 12 สัปดาห์ครั้งที่ 2 เราได้เพิ่มจำนวนผู้เข้าร่วมเป็น 80 คน และแบ่งออกเป็นเพียง 2 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 สำหรับควบคุม และกลุ่มที่ 2 ทุกคนใช้ผลิตภัณฑ์ตามที่กำหนด ก่อนเริ่มงานวิจัยทั้ง 2 ครั้ง และทุกๆ 4 สัปดาห์ เราได้ติดตามตัวชี้วัดไบโอเมตริกต่างๆ เช่น น้ำหนัก เปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกาย มวลไขมันในช่องท้อง และเปอร์เซ็นต์กล้ามเนื้อโครงร่าง เรายังวิเคราะห์ตัวอย่างเลือดสำหรับความเข้มข้นของ GLP-1 ในงานวิจัยครั้งที่ 2 เรายังได้ดูผลกระทบของ MB Set ต่อฮอร์โมนความหิวอื่นๆ เช่น GIP ซึ่งผลิตในลำไส้หลังจากการรับประทานอาหาร เพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและการเผาผลาญไขมัน ผู้เข้าร่วมยังได้กรอกแบบสอบถามส่วนตัว และภาพถ่ายก่อนและหลัง
In the research world, some estimates say that less than half of the attempts to reproduce results of a first study are successful. This is why we were so excited that we had very similar results with our second study on MB. At week 12 of study 1, participants lost an average of 11 pounds, with some losing up to 25 pounds. And in study 2, it was an average of 10.5 pounds and up to 24.2 pounds in 12 weeks.
ในโลกของการวิจัย ผู้ทำวิจัยจำนวนหนึ่งกล่าวว่า มีการทำวิจัยซ้ำเพื่อให้ได้ผลลัพธ์เหมือนงานวิจัยครั้งแรก ได้ผลไม่ถึงครึ่งหนึ่ง นี่คือเหตุผลที่เราตื่นเต้นมาก ที่เราได้ผลลัพธ์คล้ายกันมากกับงานวิจัยในครั้งที่ 2 เกี่ยวกับ MB Set ณ สัปดาห์ที่ 12 ของงานวิจัยที่ 1 ผู้เข้าร่วมลดน้ำหนักเฉลี่ย 11 ปอนด์ โดยบางคนลดได้ถึง 25 ปอนด์ และงานวิจัยที่ 2 น้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ 10 ปอนด์ครึ่ง และลดได้สูงสุด 24.2 ปอนด์ใน 12 สัปดาห์
Of those people who lost weight, none of them lost any skeletal muscle percentage in either study. And most had improvements in body composition, including decreases in body fat, subcutaneous fat, and visceral fat percentages. When averaged together, we can confidently say the research shows taking MB along with making simple lifestyle changes for 12 weeks works. It can result in losing around 11 pounds on average, losing 9% body fat, and up to 23.5% of visceral fat, maintaining 100% of muscle, and even gaining 6% more muscle. Replacing fat with muscle is always going to result in a healthier body composition.
ในบรรดาผู้ที่ลดน้ำหนักไม่มีใครสูญเสียเปอร์เซ็นต์ของกล้ามเนื้อโครงร่างในงานวิจัยทั้งสองอย่างเลย และส่วนใหญ่มีการปรับปรุงองค์ประกอบของร่างกาย รวมถึงการลดลงของเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกาย ไขมันใต้ผิวหนัง และไขมันช่องท้อง เมื่อเฉลี่ยรวมกัน เราสามารถพูดได้อย่างมั่นใจว่างานวิจัยแสดงให้เห็นว่าการใช้ MB Set ควบคู่กับการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตที่เรียบง่ายเป็นเวลา 12 สัปดาห์ได้ผล สามารถส่งผลให้น้ำหนักลดลงเฉลี่ยประมาณ 11 ปอนด์ ลดไขมันในร่างกาย 9% และลดไขมันในช่องท้องสูงสุด 23.5% รักษา 100% ของกล้ามเนื้อ และแม้กระทั่งเพิ่มกล้ามเนื้อได้ 6% การแทนที่ไขมันด้วยกล้ามเนื้อจะส่งผลให้องค์ประกอบของร่างกายมีสุขภาพดีขึ้น
That's not all we looked at, though. In addition to the measurable biometric changes replicated in both studies, participants also reported significant improvements in multiple areas, including food cravings, sugar cravings, portion sizes, and their relationship with food. We dug into cravings a bit more in our second study, and beyond sugar and food, participants also had fewer cravings for salt, soda, and fast food.
นั่นไม่ใช่ทั้งหมดที่เราดู นอกเหนือจากการเปลี่ยนแปลงทางตัวชี้วัด ซึ่งมีการทำซ้ำในงานวิจัยทั้งสองครั้ง ผู้เข้าร่วมยังมีรายงานการปรับปรุงที่สำคัญในหลายด้าน รวมถึงความอยากอาหาร ความอยากน้ำตาล สัดส่วน และความสัมพันธ์กับอาหาร เราได้เจาะลึกถึงความอยากอาหารมากขึ้นในงานวิจัยครั้งที่ 2 และนอกเหนือจากน้ำตาลและอาหาร ผู้เข้าร่วมยังมีความอยากเกลือ โซดา และอาหารจานด่วนลดลงอีกด้วย
All of those results were pretty incredible on their own, but to us, the most impressive measurement was what we saw in the blood.
When we combined the data from both studies and looked at fasting GLP-1 levels for everyone using the MindBody GLP-1 System, there was an average increase in the blood GLP-1 hormone of 249% at 12 weeks. In other words, GLP-1 levels more than doubled from baseline. GIP, the other hunger hormone we evaluated, also increased by 140%. So we know it's there helping GLP-1 do its job to help reduce appetite even better.
ผลลัพธ์ทั้งหมดเหล่านี้ก็น่าทึ่งในตัวเอง แต่สำหรับเรา การวัดผลที่น่าประทับใจที่สุดคือสิ่งที่เราเห็นในเลือด เมื่อเรานำข้อมูลจากการศึกษาทั้งสองมารวมกัน และดูระดับของ GLP-1 ในขณะอดอาหารสำหรับทุกคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ MB Set พบว่ามีการเพิ่มขึ้นเฉลี่ยของฮอร์โมน GLP-1 ในเลือด 249% ที่ 12 สัปดาห์ กล่าวอีกนัยหนึ่งว่า ระดับ GLP-1 เพิ่มขึ้นมากกว่า 2 เท่าจากค่าเริ่มต้น GIP ซึ่งเป็นฮอร์โมนความหิวอีกตัวที่เราประเมิน ก็เพิ่มขึ้น 140% เช่นกัน ดังนั้นเรารู้ว่ามันช่วยให้ GLP-1 ทำหน้าที่ลดความอยากอาหารได้ดียิ่งขึ้น
Taken together, our 12-week studies show what happens when your body is fully activated and able to optimize GLP-1. On the outside, you can see physical changes like improvements in body composition and weight loss. And on the inside, you'll have less food noise, hunger, and cravings. Remember, these are averages and everyone is different. But based on these clinical results, you can feel confident that the MindBody GLP-1 System is a perfect complement for any healthy lifestyle changes you want to make.
สรุปแล้วงานวิจัย 12 สัปดาห์ของเราแสดงให้เห็นถึงสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อร่างกายของคุณได้รับการ activate อย่างเต็มที่ และสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของ GLP-1 ได้ ด้านภายนอกคุณสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เช่นการปรับปรุงองค์ประกอบของร่างกาย และการลดน้ำหนัก ส่วนภายใน ความรู้สึกอยากอาหาร เสียงในหัวเกี่ยวกับอาหาร และความอยากอาหารลดลง โปรดจำไว้ว่านี่เป็นค่าเฉลี่ยและทุกคนแตกต่างกัน แต่จากผลการวิจัยทางคลินิกเหล่านี้ คุณสามารถมั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์ MB Set เป็นส่วนเสริมที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตที่มีสุขภาพที่ดีที่คุณต้องการทำ